สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มากันอีกแล้วนะคะสำหรับหยกนะคะ Mazda พระนครนะคะ วันนี้จะพามาพบกับนี่เจ้า Mazda 2 คันนี้เลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ รุ่นที่หยกจะพาชมวันนี้นะคะ เป็นสีขาว 5 ประตูรุ่น S นะคะ ราคาค่าตัวของรุ่น S เนี่ยจะอยู่ที่ 680,000 บาทนะคะ บวกสีขาวไปอีก 7,000 นะคะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆเนี่ยก็จะไม่บวกนะคะ เดี๋ยวไปชมออปชันนะคะ รุ่นที่เปิดตัวใหม่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ เป็นโปรโมชั่นดีๆสำหรับรถใหม่เนี่ย เดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะคะ ไปดูสเปคกัน วันนี้นะคะพามาชมนะคะ Mazda 2 นะคะ รุ่นใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ เป็น New เลยนะคะ New Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นรุ่นย่อยนะคะ ที่ว่ารุ่น S นะคะ ราคาค่าตัวของรุ่น S เนี่ยจะอยู่ที่ 680,000 บาท เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่ารุ่น S รุ่นนี้นะคะ มันมีออปชันอะไรที่ปรับเพิ่มขึ้นมาบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านี่เด่นมาจากตัวเดิมเลยนะคะ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยจะเป็นรังผึ้งนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ กระจังด้านหน้าแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า New Wave Design นะคะ เป็น ทึบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ มีตัวนี่ อย่างเมื่อก่อนนะถ้าเป็นตัวเดิมอ่ะจะทำแรปดำเพิ่ม แต่ตัวนี้เป็นสีดำเป็น No Black นะคะ มาคู่กับรถเลย เล่นขอบแบบดำด้านแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เป็นสีดำเป็น No Black ดำเงาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลิปนะคะ คลิปเหลืองนิดนึงนะคะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้ Mazda เหมือนเดิม ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวริ้วนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้ แต่ไม่ใช่เป็นแบบทึบนะ ช่วยระบายความร้อนได้ด้วยนะคะตัวนี้ นะคะ มันจะถูกออกแบบมานะคะ ให้รับกับตัวกระจังด้านบนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สำหรับสีนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุกก็คือเพิ่ม 7,000 บาทนะคะ ชุดโคมไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ชุดโคมไฟหน้าตัวนี้นะคะ ยังเป็นไฟหน้า LED Projector นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ แบบ LED Signature นะคะ Daytime Running Lamp นั่นเองนะคะ ชุดโคมไฟนี้มาพร้อมด้วยตัวระบบนะคะ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบ ไฟหน้าปรับระดับอัตโนมัติ คือเวลาที่เราสมมติว่ารถบรรทุกหนักเนี่ยนะคะ ด้านท้ายหนัก ด้านหน้ามันก็จะเชิดขึ้นใช่ไหม ตัวนี้ก็จะปรับให้องศาไฟเนี่ยคือสมดุลนะคะกับท้องถนนอัตโนมัติเลย มีมาให้แล้วนะคะใน Mazda 2 นะคะสำหรับตัวล้อนะคะของรุ่น S นะคะ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ ตัวยางก็ยังจะเป็นตัวดันลอปเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ตัว serial number ยางก็จะเดี๋ยวนะยกหาก่อน serial number ยางจะอยู่ที่ 185/65 R15 นะคะ แล้วแม็กนะก็จะเป็นสีเทานะ เป็นสีเทา คือ มันออกเทาดำแต่ไม่ใช่เทาดำแบบเข้มมากนะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ระบบช่วงล่างนะคะเป็น MacPherson Strut นะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ระบบเบรกนะคะ เป็นแบบหน้าดิสนะคะ แล้วก็ตัวหลังเป็นดำนะคะ แบบนี้ โอ้โห รถใหม่เนาะ คาลิปเปอร์ก็คือใหม่มากนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีด้านข้างสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ประตูนะคะ ที่นำมารีวิว สีกระจกนะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัว Smart Keyless นะคะ สามารถทำงานโดยที่ว่า เรามีกุญแจนะคะ อยู่ในกระเป๋าเนี่ย สามารถกดโดยที่ว่าไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ ประมาณ 80 เซนนะคะ นี่ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ แผงประตูข้างเนี่ย ด้านบนก็จะเป็นตัวพลาสติกสีดำนะ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวหนังนะคะ เพื่อนๆ ไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นตัวหนังนะคะ เป็นหนังนิ่มเลยนะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดนะคะ จะเป็นสีเงินซาตินแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดครอบกระจกนะคะ ก็จะเป็น สีดำนะคะ ตัดกับแถบ Kevlar ด้านในนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพับนะคะ เราก็ปรับแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือล็อกปลดล็อกนะคะ กระจกนะคะ ตัวนี้ล็อกกระจก แล้วก็ตัวนี้กระจกฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้นะคะ นี่ และมีระบบป้องกันการหนีบให้เรียบร้อย ลำโพงนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ พระเอกสำหรับรุ่น S นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้จะบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ 2 ตำแหน่งนะคะ เบาะนี่เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นผ้านะ เดินด้วยด้ายสีออกเทาออกขาวนิดๆนะคะ แล้วก็หนังด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นแบบดำมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นแบบเราติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้รับประกันคู่ตัวรถนะคะ3 ปี 100,000 กิโล หัวหมอนก็จะเดิน detail เป็นด้ายสีดำคู่แบบนี้นะคะ นี่ เบาะแบบใหญ่นะคะ นั่งสบายเนาะ แล้วก็กระชับ เดี๋ยวหยกจะพาไปชมด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น S นะคะ มี IE Loop มาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะควบคุมการทรงตัวของรถนะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้รถคันนี้นะคะขับดีเนี่ยมีการควบคุมการทรงตัวของรถแบบอัจฉริยะนะคะ หรือว่า GVC พัดนั่นเองนะคะทำให้พวงมาลัยเนี่ยคมมากเลย แล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้นี่นะคะ เป็น 3 ก้านแบบนี้ จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย info อยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว Cruise Control นะคะ ใช้งานง่ายๆเลย เวลาที่เราออกต่างจังหวัดเดินทางไกลนะคะ ละเท้าออกจากคันเร่งนะคะ จับพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะคะ ในทางไกลนะคะ เหมาะเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ จับกระชับมือเดินด้วยด้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเงินซาตินนะคะ แล้วก็พระเอกของอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เป็นตัว Paddle Shift นะคะ รุ่นรองท้อปนะรุ่นนี้มีให้แล้วนะคะ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ นี่ จอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Push Start นะคะ นี่ เป็น Push Start ทุกรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะเป็นตัว ที่ชาร์จไร้สายหรือว่า Wireless Charger นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมด้วยจอ 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ไร้สายแล้วนะคะ ตัวนี้ แต่ Android Auto ยังต้องใช้สายอยู่นะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เห็นไหม ตัวรถสีขาว คอนโซลด้านหน้าตัวนี้จะไม่ใช่หนังนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ ช่องแอร์ก็ถูกตกแต่งให้เป็นแบบ สีเทาออกขาวนะ นี่ คือมันดูเรียบนะคะ ดูละมุนตามากเลยนะคะ แอร์ก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นอิสระ 1 นะคะ 2 นะคะ แล้วก็ 3 แบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นพวกตัวควบคุมแอร์นะคะ ตัวนี้แผงด้านข้าง ก็ถูกตกแต่งมาแบบนี้ ข้างในนะ ก็จะเล่นแบบลายแบบ Kevlar แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวางชาร์จโทรศัพท์ได้นะ นี่ด้านข้างเวลาเราพิงขานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ และเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์นะคะ มาพร้อมด้วยตัว Manual Mode นะคะ นี่สามารถปรับเป็นเกียร์ Manual บวกลบได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น Drive Selection นะคะ ใช้เพิ่มความเร็วนะคะ อยากเร่งแซง แต่ว่าเวลาใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แนะนำให้ใช้กลับนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นจะกินน้ำมันมากนะคะ คือถามว่าถ้าอยากเร่งรอบอะไรเงี้ย คือใช้ในช่วงเวลาแซงหยกว่าเพียงพอแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนี่ เราไม่ต้องเอื้อมมือไปทำแบบเนี้ย มันจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ในขณะขับรถ สามารถใช้มือเนี่ยบังคับหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เบรกมือยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เป็นแบบดึงแบบนี้นะคะ ยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ นี่ ภายในนะออกโทนดำนะคะ แล้วก็ตัวหลังคานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ แล้วก็ ที่นั่งฝั่งคนขับตรงที่บังแดดนะคะ มีกระจกให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งคนขับก็มีกระจกให้เหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้ โดยรวมก็โอเคนะ รุ่น S เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นด้านหลังของ 5 ประตูนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เข้าไปดูนะคะ มิตินิดนึงจากด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาที่ผู้โดยสารนั่งจากตอนหลังนะคะ มิติของตัวรถนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ ด้านหลังนะ ด้านหลังตรงเบาะเนี่ยจะเย็บเป็นผ้านะคะ เหมือนด้านข้างแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ ไป เดี๋ยวไปดูข้างหลัง สำหรับด้านหลังนะคะ เป็นไฟท้ายนะคะ นี่ที่ส่องสว่างแบบนี้ ข้อดีของรุ่นรองท้อปนี่นะคะ จะมี เซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็มีกล้อง ถอยหลังนะคะ ให้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้น สีดำเป็น no back นะคะ เป็น detail เส้นยาวริ้วแบบนี้เลย แล้วก็มีคลิปเหลืองตัดนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามนะ แล้วตัวนี้นะคะ ปลายท่อสแตนเลสมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 5 ประตูนะคะ จะเป็นแบบนี้ มาพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ shark fin อยู่ด้านบนคู่กับตัวรถนะคะ มีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิด ภายในให้ดู เวลาเปิดมานะคะ ตัวนี้จะมี ไฟในห้องโดยสารให้ด้วยนะ เวลาเราหยิบของอะไรเนี่ยนะคะ สะดวก ตัวนี้ก็จะเป็นชุดจุ๊บอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ก็คือเวลาที่รถเสียเนี่ยคุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวเลย เปิดใช้งานจุ๊บกับยางอะไหล่ใช้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็สามารถเอาออกได้เนาะ เบาะนะคะก็สามารถปรับนะคะ พับราบในกรณี ต้องการขนของ ให้ดูนะ จริงๆเราพับราบได้ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ ถือว่า น่ารักกระทัดรัดนะคะ รุ่น 5 ประตู แต่ว่าทรง 4 ประตูก็มีนะคะ สำหรับ Mazda 2 ตัวโฉมใหม่ที่เป็นรุ่น S นะคะ ตัวนี้ สรุปง่ายๆเลยนะคะ แบบคร่าวๆที่จำง่ายๆเลยนะคะสำหรับรุ่น S นะคะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาจากรุ่น เริ่มต้นนะคะ ก็จะมีตัว ควบคุมนะคะ การเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหรือว่า Paddle Shift นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว Cruise Control นะคะ ที่มีในรุ่น S นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็หัวเกียร์หุ้มหนัง เบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบบันทึกตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนะคะ รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สายในตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัวล้อแม็กนะคะ 15 นิ้วนะคะ สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะแอบอยู่ตรงกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะมีตัวเตือนนะคะ จุดอับสายตานะคะ ด้านข้างที่กระจกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราถอยหลังนะคะ ก็จะมีตัวเตือนจุดอับสายตาด้านหลัง ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดอยู่แล้ว มีกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะคะ แต่มีตัวเตือนในกรณีที่รถนะคะ ตัดแบบเหมือนกระทันหันเนาะ ก็จะมีตัวเตือนที่กระจกให้ทั้ง2อย่าง นี่คือสิ่งที่เพิ่มมาในรุ่น S นะคะ พร้อมด้วยราคา 680,000 บาทนะคะ ทั้งตัว 5 ประตูนะคะ แล้วก็ 4 ประตูเนี่ยราคาเท่ากันนะ เดี๋ยวยกพาไปชมตัวรถอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็พอมาพบกับตัวโปรโมชั่นท้ายคลิปดีกว่านะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ รถที่หยกพาชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็น Mazda 2 รุ่น S นะคะ ออปชันแล้วก็ตัวสเปคที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย พอจะทำให้ใครตัดสินใจที่จะรับน้องไปอยู่บ้านบ้างหรือยังคะสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนนะคะ รถใหม่ที่เพิ่งออกในตอนนี้รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.59 เท่านั้นเองนะคะ สามารถทักมาสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะมาชมรถจริงทดลองขับได้ที่โชว์รูม Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0821492639 นะคะ หวังว่าจะได้พบกันแล้วก็เป็นลูกค้ากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็รับชมคลิปมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วพบกันที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ